ยุคมิคสัญญี ยุคนี้เป็นยุคเสื่อม เมื่อมนุษย์จิตใจตกต่ำเสื่อมทรามถึงที่สุด คนดีจะน้อยลงไปเรื่อยๆ มนุษย์จะฆ่าฟันกันเอง ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนื้อหาสาระดีๆ จากทางช่องของเราด้วยนะครับ ในตำนานมนุษย์ของคติพุทธ ตามที่ได้เล่ากันมา มิคสัญญีมาจากคำภาษาบาลีสองคำ คือ มิคะ แปลว่า สัตว์ซึ่งเป็นเหยื่อของสัตว์ล่าเนื้อ มักหมายถึงกวาง กับสัญญี แปลว่า ซึ่งมีความรับรู้ ซึ่งมีความรู้สึก ดังนั้น มิคสัญญีจึงมีความหมายตรงๆว่า มีความรู้สึกว่าผู้อื่นเป็นสัตว์ที่ตนต้องล่า มิคสัญญีเป็นชื่อเรียกยุคสมัยที่มนุษย์มีโครงสร้างทางจิตใจตกต่ำเสื่อมทรามที่สุด เพราะมิคะแปลว่าเนื้อ ทราย กวาง เก้ง สมัน สัตว์ที่ต้องเป็นเหยื่อของสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ และสัญญีแปลว่า รู้หมายได้จำ เมื่อรวมความเป็นมิคสัญญีท่านว่าให้หมายถึง สมัยที่มนุษย์ได้นำมนุษย์ด้วยกันมาปรุงเป็นอาหารจานโปรด เพื่อบำรุงท้องแห่งตัณหาของตนนั่นแล โลกในอดีตยุคหลังกึ่งพุทธกาลแห่งองค์มหาศาสดาสมณโคดมเป็นต้นมา มนุษย์ต่างจิตใจหยาบช้าวิปริตสะสมความโลภกอบโกยกดขี่ขูดรีดกันเอง ก่อให้เกิดความทุกข์ยากเดือดร้อน ข้าวยากหมากแพง ผู้คนเห็นผิดเป็นชอบ เห็นเลวเป็นดี นิยมยกย่องเงินตรา ศรัทธาแต่เทคโนโลยีผิดๆ ที่ทำลายธรรมชาติ ทำลายความเป็นมนุษย์ในตัว กัดกร่อนยางอายจนไม่มีเหลือ ผู้หญิงก็ถือสิทธิ์จนไม่สนใจวัฒนธรรมอันดีงาม ประพฤติตนสัมสอนยั่วชายมากชู้หลายผัว เสียตัวแต่อายุยังน้อย เมื่อความโลภบรรลุถึงขั้นสูง มนุษย์ผู้มีกำลังและเทคโนโลยีขั้นสูง ก็จะถืออาวุธข่มขู่คุกคามมนุษย์ที่ด้อยกำลังกว่า ก่อสงครามรุกรานแย่งชิงทรัพยากรจากมนุษย์ผู้ด้อยกำลังสู้ไม่ได้ ก็จะต่อสู้ด้วยวิธีลอบโจมตี กลายเป็นสงครามกองโจรกระจายไปทั่วโลก สงครามร้อนระอุทุกหย่อมหญ้า ประชาชนไม่มีความปลอดภัยในชีวิต โจรผู้ร้ายก็ชุกชุม เจ้าหน้าที่ผู้ปราบปรามไม่สนใจ เพราะมัวใช้วิชาชีพไปรับใช้คนรวย สอพลอผู้มีอำนาจ จนละทิ้งหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย และความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย เมื่อกาลล่วงเลยพุทธกาลของมหาศาสดา สมณโคดมได้ สามพัน ปี โลกเกิดวิปริต พืชพันธุ์ต่างสูญพันธุ์ไปสิ้น มนุษย์ต้องกินหญ้ากับแกล้มแทนข้าว ร่างกายจึงแคระแกร็นลง อายุก็สั้นลงเหลือเพียงสิบปี มนุษย์ยุคนี้อายุเพียงห้าขวบ ก็สามารถแต่งงานอยู่กินกันได้ จนล่วงได้ถึง สี่พันห้าร้อย ปี ศาสนาทุกศาสนาในโลก ต่างสาบสูญไปสิ้น ไม่มีใครรู้จักศาสนา คนที่ถูกยอมรับคือคนที่มีอาวุธ มีกำลัง คนในยุคนี้มีจิตใจที่หยาบช้า ทารุณ หากพอใจจะฆ่าใคร ก็ฆ่าทันทีโดยที่รู้สึกว่าไม่ต่างจากฆ่าเป็ดฆ่าไก่ เราจึงเรียกยุคนี้ว่ายุคมิคสัญญี หรือนึกว่าเนื้อคือฆ่าคนสักคนก็มีความรู้สึกแค่ฆ่าสัตว์สักตัวเท่านั้น ลุล่วงจนถึง ห้าพัน ปี มนุษย์ผู้มีอาวุธต่างพากันก่อสงครามเพื่อความเป็นใหญ่บนโลกแต่เพียงผู้เดียว ในยุคนี้ทุกประเทศต่างมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในมือทั้งสิ้น สงครามที่ดุเดือดและโหดร้ายถูกมนุษย์ก่อขึ้นอย่างรุนแรงที่สุด แผ่นดินทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยการเขม่นเข่นฆ่า บนท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยห่าฝน อาวุธทั้งจรวดระเบิด ลูกกระสุนปืนที่ทุกฝ่ายระดมยิงเข้าใส่กันอย่างเมามัน สงครามหฤโหดดำเนินไปเป็นเวลานาน จนคนของแต่ละฝ่ายบาดเจ็บ พิการและล้มตายจนเกลื่อนแผ่นดิน แต่สงครามก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลง มนุษย์เริ่มขาดแคลนทุกอย่าง ต้องดื่มน้ำในแม่น้ำที่เต็มไปด้วยซากศพและเลือด จนน้ำเปลี่ยนสีเป็นสีแดงฉาน ไม่นานโรคร้ายก็ระบาดอย่างรวดเร็ว ฆ่าชีวิตมนุษย์ให้ล้มตายลงไป โดยไม่มีผู้ใดดูแลรักษาเยียวยาเลย ต่อมาเมื่อถึงจุดสุดท้ายของสงคราม มนุษย์ต่างใช้อาวุธที่มีอยู่ในมือจนหมด เหลือเพียงอาวุธชิ้นสุดท้าย คืออาวุธนิวเคลียร์ ทุกประเทศต่างกดปุ่มยิงอาวุธนิวเคลียร์ของตนไปยังประเทศฝ่ายตรงข้าม บนท้องฟ้าจึงเต็มไปด้วยดวงอาทิตย์ที่เกิดจากอำนาจนิวเคลียร์เป็นร้อยเป็นพันลูก ความร้อนแรงเทียบเท่าดวงอาทิตย์ของลูกไฟนิวเคลียร์ ได้เผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เป็นฝุ่นผงไปในพริบตา แม้มหาสมุทรยังแห้งขอดด้วยอำนาจของอาวุธนิวเคลียร์ ยุคมิคสัญญีไม่ใช่ยุคที่มนุษย์มีจิตใจเสมอสัตว์ หากแต่ยิ่งกว่าสัตว์ เพราะสัตว์ดิ้นรนเอาตัวรอดและแสวงหาผลประโยชน์โดยใช้ความจำและสัญชาตญาณเท่านั้น แต่มนุษย์สร้างสรรค์สติปัญญาให้เป็นเครื่องมือของสัญชาตญาณ คือเอาสัญชาตญาณนำปัญญา อันตรายชั่วร้ายกว่าสัตว์ ซึ่งสัญชาตญาณที่ว่าตามหลักจิตวิทยาฝ่ายพุทธท่านว่าเป็นของเสียที่เกิดมาจากการหมักของกองขยะสี่กองเหตุการณ์ด้วยกันมี กามาสวะ หมักจากกาม ภวาสวะ หมักจากความยึดถือว่าต้องมีต้องเป็น ทิฏฐาสวะ หมักจากความยึดถือว่าตนรู้ตนเห็น และกองขยะที่สำคัญที่สุดในกระบวนการหมักขั้นสุดท้าย คืออวิชชาสวะ การหมักไว้ซึ่งความรู้ที่ตนเองไม่ได้พิสูจน์ด้วยจิตอันบริสุทธิ์เฉพาะตน โบราณท่านเล่าไว้ อันว่ายุคมิคสัญญีนี้ มนุษย์ผู้หญิงเพียงมีอายุห้าขวบ สิบขวบ ก็ถูกกระทำให้มีสามีแล้ว และมนุษย์ผู้ชายก็ย่อมแก่งแย่งหมกมุ่นอยู่แต่ในเรื่องนี้ กระทำการทุกอย่างเพื่อให้ได้มาอย่างว่า ส่วนสัตว์และมนุษย์ที่ไม่ยอมให้สติปัญญา ถูกสัญชาตญาณเข้าครอบงำ ย่อมทนอยู่ในสังคมนั้นๆได้ยาก จะพยายามปลีกตัวหรือถูกบังคับ ให้อยู่โดดเดี่ยวเหมือนฤาษีชีไพรในตำนาน กลายเป็นโยคีทะเลทราย เพราะป่าไม่มี พวกนี้แหละที่ถูกกดดันให้ต้องแสวงหา วิวัฒนาการระบบโครงสร้างของจิตใจขึ้นใหม่ ช่วงที่มนุษย์ผู้หญิงอายุห้าขวบ สิบขวบ ถูกกระทำให้มีสามีแล้ว กลับมีมนุษย์ใจจริยธรรมนำปัญญาสร้างคุณภาพชีวิต กระทั่งวิวัฒนาการอายุขัยของมนุษย์ให้ยืดออกไปจนนับได้ถึงหนึ่งอสงไขยปี แล้วกลับตกต่ำลงมาคืนหาห้าขวบสิบขวบอีก โบราณท่านเรียกช่วงคลื่นความถี่ของเหตุการณ์ช่วงอย่างนี้ว่า หนึ่งอันตรกัป และมิคสัญญีก็คือจุดต่ำสุดของคลื่นความถี่อันตรกัปนี้ สรุปยุคมิคสัญญีหมายถึง ยุคที่ผู้คนฆ่าฟันกัน เพราะต่างฝ่ายต่างมองว่าผู้อื่นเป็นสัตว์ซึ่งต้องล่า คือไม่เห็นว่าผู้อื่นเป็นคน เมื่อต่างฝ่ายต่างมองแบบเดียวกัน จึงเกิดการฆ่าฟันโดยไม่ปราณีต่อกัน ผู้คนจึงล้มตายเป็นจำนวนมาก เช่น ถ้ามีปัญหาขัดแย้งกัน แล้วไม่ประนีประนอมกันด้วยความเที่ยงธรรม คิดแต่จะเอาชนะกัน บ้านเมืองของเราก็คงไม่พ้นเกิดมิคสัญญีเข้าสักวัน ไม่นานมานี้ประเทศรวันดาในทวีปแอฟริกากลายเป็นแดนมิคสัญญี เพราะคนสองเผ่าต่างฆ่ากัน จนล้มตายกันเป็นล้าน อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ ยุคมิคสัญญีคือในยุคที่เสื่อมคนดีน้อยลงไปเรื่อยๆ ถูกพวกคนไม่ดีมากลั่นแกล้ง มาขับไล่ คนดีๆกลับต้องหนีไปอยู่ในป่าในเขากัน เพราะไม่อยากที่จะไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ต้องมารบราฆ่าฟันกับคนไม่ดี ต่อไปคนไม่ดีอยู่ด้วยกันแล้วจะฆ่าฟันกันเอง คนไม่ดีก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายขึ้น เพราะคนเหล่านั้นจะแย่งซึ่งสมบัติ แก่งแย่งอะไรต่างๆนานา ด้วยความละโมบโลภมาก ต่อไปจะมีการพกอาวุธกันเต็มบ้านเต็มเมือง เจอกันที่ไหนก็จะยิงกันเมื่อนั้น จะอยู่กันเป็นแก๊งเป็นเหล่าเป็นก๊ก แล้วในที่สุดก็จะฆ่ากันตายหมด แล้วพอพวกที่อยู่ในบ้านในเมืองฆ่ากันหมดแล้ว พวกที่หนีไปอยู่ในป่าในเขา ก็จะออกมาสร้างบ้านสร้างเรือน สร้างเมืองใหม่ มาทำบุญรักษาศีล มาปฏิบัติธรรมกันใหม่ เพราะเริ่มเห็นโทษของการทำบาปทำกรรมกันแล้ว ว่าด้วยการนำไปสู่หายนะ แล้วนั่นแหละ หลังจากนั้นก็จะมีพระศรีอาน มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป